ครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายยุทธพงศ์ จรัสเสถียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคาม พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับตามที่รัฐบาลเนี่ยได้ ขอออกพระราชกำหนดเงินกู้ ทั้งหมดนะครับ 1.90 ล้านล้านนะครับเพื่อใช้ในการเยียวยาและฟื้นฟูประเทศ กรณีเกิดวิกฤตโควิดของประเทศนะครับ พรก.เงินกู้เนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็น4ส่วนใหญ่ๆนะครับก็คือ6แสนล้านสำหรับนำไปช่วยนะครับพี่น้องประชาชนก็คือนำไป ช่วยเยียวยาโดยการไปแจกจ่ายนะครับให้กับผู้ใช้แรงงานนะครับเดือนละ 5,000 บาท 3 เดือนนะครับแล้วก็ภาคการเกษตรต่างๆตรงนี้เนี่ยท่านประธานครับผมเองในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผมก็สนับสนุนนะครับที่อยากจะให้ทางรัฐบาลเนี่ยได้เร่งรีบนะครับแล้วก็รีบดำเนินการให้เงินเนี่ยไปถึงมือนะครับพี่น้องประชาชนที่เขากำลังเดือดร้อนจากปัญหาวิกฤต โควิดในขณะนี้นะครับ ส่วนเงินก้อนที่2อีก4แสนล้านนะครับที่จะนำไปใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพื่อ ฟื้นเศรษฐกิจนะครับหลังจากที่เกิดวิกฤตโควิด ท่านประธานที่เคารพครับเงินในยอด4แสนล้านเนี่ยท่านประธาน ตอนนี้นะครับทาง สำนักงบประมาณทางกระทรวงการคลังนะครับก็ได้ให้สภาพัฒน์เนี่ยเป็นแม่บ้านนะครับในการที่จะดูแลว่าเงิน4แสนเนี่ยนะครับจะเอาไปใช้ทำอะไรบ้างนะครับก็จะเน้น เป็น4ส่วนด้วยกันนะครับ1ก็คือด้านเกษตรกรรม2ด้านการท่องเที่ยว3เศรษฐกิจชุมชน4นะครับด้านโครงสร้างพื้นฐาน คราวนี้ท่านประธานครับผมมีข้อสังเกตนะครับว่าเงิน4แสนตรงนี้นะครับมันเร่งรีบเกินไปไหมครับท่านประธานครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าให้ส่งรีบเร่งเสนอโครงการเข้าไปนะครับเพื่อที่จะพิจารณาแล้วก็จะเอาเงินตัว4แสนล้านเนี่ยออกมาใช้ซึ่ง ขณะนี้นะครับก็จะมีหนังสือจาก กระทรวงมหาดไทยนะครับไปถึงท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับถึงผู้ว่าจังหวัดทั่วประเทศให้รีบเสนอนะครับ การใช้จ่ายนะครับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจในยอด4แสนล้านมาเนี่ยซึ่งผมก็ต้องเรียนท่านประธานนะครับว่า หนังสือเนี่ยเพิ่งออกเมื่อวันที่27พฤษภาที่ผ่านมาแล้วต้องให้ส่งนะครับให้เสร็จสิ้นเนี่ยภายในวันที่5มิถุนาซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยท่านประธานฮะ ผมว่าเรื่องนี้มันขาดความละเอียดความรอบคอบนะครับแล้วก็ความระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินซึ่งเงินตรงนี้เราก็ทราบกันดีนะครับว่ามันเป็นเงินที่เรากู้เข้ามานะครับและท่านประธานครับ หลังจากกู้ตรงนี้ รอบสุดท้ายนะครับมันก็เหมือนว่าเรามี4แสนสุดท้ายแล้วที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าเรากู้มากกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วเพราะว่ามัน ชนเพดานซีลิ่งนะครับที่กฎหมายจะให้เรากู้ได้ คราวนี้เนี่ยท่านประธานครับเงินเพียงแค่400,000 ล้านเนี่ยมันจะเป็นไปได้หรือครับที่จะมาฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศซึ่งหนักหนาสาหัสอยู่ในขณะนี้ ตรงนี้ครับคือข้อสังเกตนะครับที่ผมฝากท่านประธานนะครับไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งท่านก็นั่งอยู่ในห้องประชุมนี้นะครับคราวนี้ปัญหาเนี่ยครับท่านประธานครับ ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับก็คือเรื่องระบบฐานข้อมูลนะครับว่ากระทรวงการคลังเนี่ย ระบบฐานข้อมูลเนี่ยไม่แม่นยำครับบางคนเนี่ยอาชีพ ที่เป็นแม่บ้าน ได้รับเงินเดือนอยู่ก็ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท กระทรวงแรงงานนะครับทำงานล่าช้า หลายคนที่โดนพักงาน ไม่ได้รับเงินเดือนมาหลายเดือนแล้วจนถึงขณะนี้เนี่ยเกินกว่า60 วันก็ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ ส่วนกระทรวงเกษตรนะครับ บางคนเนี่ยรับจ้างอยู่ในเมืองแต่มีชื่อเป็นเกษตรกร ก็ไม่ได้รับการช่วยเหลืออีกตรงนี้คือตัวอย่างที่อยากจะฝากท่านประธานไปถึงทาง รัฐบาลนะครับให้ดูแลให้ละเอียดแล้วก็ให้กระจายเงินให้ทั่วถึง ท่านประธานครับในส่วนที่วันนี้เนี่ยที่ผมขึ้นมาอภิปรายมันก็เป็นการสืบเนื่องนะครับพรก. 1.90 ล้านล้านก็คือในเรื่องของ การช่วยเหลือผู้ประกอบการ วิสาหกิจหรือซอฟท์โลนเนี่ยจำนวน 500,000 ล้าน ซึ่งพรก.ฉบับนี้นะครับ ไปกำหนดเงื่อนไขไว้ครับบอกว่าที่จะช่วยนะครับ SME เนี่ยนะครับสินเชื่อขนาด เล็กขนาดกลางนะครับ ต้องวงเงินสินเชื่อเนี่ยจะต้องไม่เกิน500 ล้านนะครับท่านประธานคราวนี้เนี่ยพอไปถึงโรงแรมนะครับโรงแรมเนี่ย ที่ลงทุนในปัจจุบันนี้นะครับ มูลค่าเนี่ยมันเกิน500 ล้านหมดดังนั้นเนี่ยภาคท่องเที่ยวโดยเฉพาะโรงแรมที่รับผลกระทบเนี่ย ก็จะได้ไม่ได้รับการช่วยเหลือเพราะไม่เข้าเงื่อนไข และ เงิน500,000 ล้านนะครับที่เอามาช่วย SME เนี่ยก็ปรากฏว่าท่านประธานฮะ เป็นการเอาไปให้เขากู้เพิ่ม และก็ไม่เกิน20%นะครับของยอดหนี้เดิม คือแทนที่ว่าจะเอาเงินตรงนี้ไปลดต้นลดดอกท่านประธานครับวันนี้เนี่ยก็ในเมื่อ ธุรกิจมีปัญหา เดินไม่ได้นะครับไม่มีเงินจะส่งต้นส่งดอกแต่กลับ เอาหนี้ไปให้เขากู้เพิ่มตรงนี้เนี่ยผมว่า อยากจะให้ ทางรัฐบาลเนี่ยได้ทบทวน อันที่3ครับดอกเบี้ยไม่เกิน2% ต่อปีเนี่ย โดยไม่เรียกเก็บจากผู้กู้เป็นระยะเวลา6เดือน ดอกต่ำแบบนี้นะครับ2%เนี่ย ธนาคารพาณิชย์ ที่ได้รับ โลนตรงนี้ไปเนี่ยนะครับซอฟท์โลนตรงนี้ไปเนี่ยก็ไม่อยากเอาไปปล่อยต่ออีกครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า มัน ดอกเบี้ยมันต่ำมันไม่คุ้มอะครับ ต่อมาครับยังกำหนดเงื่อนไขอีกครับบอกว่าจะต้องชำระคืนให้กับธนาคารแห่งประเทศไทยภายในระยะเวลา2ปีนับตั้งแต่วันที่ได้รับเงินกู้ กลายเป็นภาระของแบงก์อีกครับหากลูกค้ายังไม่ฟื้นนะครับภายใน2ปี เราจะเอาเงินที่ไหนมาคืนครับตรงนี้นะครับคือสิ่งที่ผมอยากจะฝากข้อสังเกตนะครับผ่านท่านประธานเนี่ยไปถึงทางรัฐบาลนะครับว่าให้ไปดูเงื่อนไขนะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ย ให้มีความครอบคลุมมากขึ้นนะครับและขณะเดียวกันครับท่านประธานนะ แบงก์ชาติเนี่ยนะครับห้ามคิดค่าธรรมเนียม ต่างๆนะครับในการ ที่เอาซอฟท์โลนเนี่ยนะครับไปช่วย ธุรกิจ SME แต่ที่มาจากธนาคารออมสินนะครับมีการคิดค่าธรรมเนียมได้นะครับซึ่งนี่แหละก็คือจุดที่ คือความแตกต่างในการปฏิบัติ2มาตรฐานนะครับ นอกจากนี้นะครับ มีอีกอันหนึ่งครับก็คือเรื่องพรก.รักษา เสถียรภาพระบบการเงินนะครับหรือที่บอกว่า เอามาช่วยตราสารหนี้นะครับมาช่วยหุ้นกู้อีกจำนวน400,000 ล้านซึ่งจะเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับที่ผมจะได้ใช้เวลานะครับในที่เหลือของผมเนี่ยเพื่อที่จะเรียนท่านประธานนะครับผ่านไปยังรัฐบาลว่ากองทุนลงทุนเนี่ย อายุเนี่ยไม่เกิน270วันซึ่งเร็วมากนะครับแล้วก็ผลตอบแทนหุ้นกู้หรือกองทุน BSF ที่ลงทุนเนี่ยดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนขั้นสูงของเงินลงทุนที่จัดหามาจากแหล่งอื่นบวกด้วยค่าธรรมเนียม การขอรับความช่วยเหลือ จากกองทุนนะครับ1 ร้อยละ 1ต่อปี สำหรับเงินส่วนที่ไม่เกินร้อยละ 30ของยอดตราสารหนี้ที่ครบกำหนด และ 2% ต่อปีสำหรับเงินส่วนที่เกิน 30% ของตราสารหนี้ที่ครบกำหนด ท่านประธานครับสรุปคืออะไรครับ คือดอกแพงออกมาก็ไม่มีใครใช้ครับ ผมยกตัวอย่างมี บริษัทเนี่ย ที่ออกหุ้นกู้อยู่4บริษัทที่ขอมติ ผู้ถือหุ้นนะครับให้ยืดเวลาออกไปไม่ได้รับขอความช่วยเหลือจากกองทุน พยุงตราสารหนี้ของรัฐบาล1ครับ บริษัทเอเชียแคปิตอลหรือ ACAP เนี่ย395ล้านขอขยายระยะเวลาออกไปอีก366วัน บริษัท Precious Shipping PSL เนี่ย นะครับ ทั้งหมด 1,960 ล้านเนี่ยก็ขอขยายระยะเวลาจากผู้ซื้อหุ้นกู้นะครับผู้ถือหุ้นกู้เนี่ยออกไปอีก18เดือนบริษัทไม่ได้ แอสเซทนะครับ612ล้านที่ครบกำหนดเนี่ยก็ขอขยายออกไปอีก2ปี และบริษัทชัยวัฒนา แทนเนอรี่นะครับ337 ล้านก็ขอขยายระยะเวลาออกไปอีก1 ปีหลายแห่งนะครับ ที่มีปัญหาแบบนี้นะครับ ก็แทนที่ว่ากองทุน400,000 ล้านเนี่ยจะเอาเขาไปช่วยเอาไปทำประโยชน์นะครับก็ปรากฏว่ามันใช้ไม่ได้นะครับแล้วมันก็เสียค่าธรรมเนียมสูง หลายแห่งที่ผมบริษัทนะครับที่ครบกำหนดหุ้นกู้เนี่ยเขาก็ไปพึ่งแบงค์แทนก็หมายว่าไปกู้แบงค์มาจ่ายผู้ถือหุ้นกู้แทนเพราะว่ามันสะดวกกว่าเช่นบริษัท1นะครับลลิน Property 2บริษัทกันกุลเอนจิเนียริ่ง3บริษัทชาญอิสระเป็นต้นอย่างเงี้ย คือสิ่งที่ผมนะครับ ได้กราบเรียนท่านประธานเนี่ยว่า ปัญหาครับ ไอ้500,000 ล้านที่มาช่วย SME นะครับก็มีปัญหาเพราะว่า ไปกำหนดเงื่อนไขนะครับแล้วก็ทำให้ไม่สามารถปฏิบัติได้จริง อีก400,000 ล้านที่บอกว่าเอามาช่วยตราสารหนี้มาช่วยหุ้นกู้เนี่ยนะครับพอไปทำจริงๆเนี่ยมันก็ ช่วยไม่ได้จริงครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันแพงนะครับแล้วก็ขณะนี้ก็ต้องเรียนท่านประธานครับว่ามันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ของโลกเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะของไทยอย่างเดียวก็ขอฝากนะครับไปถึง ทางรัฐบาลผ่านท่านประธานนะครับว่าผมเองนะครับก็มีความปรารถนาดีนะครับในฐานะที่เป็นคนไทยแล้วก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยนะครับได้แก้ไขปัญหาให้สำเร็จลุล่วงและขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็ต้องมีความระมัดระวังในการใช้จ่ายงบประมาณเพราะ เงินทั้งหมดเนี่ย 1.90 ล้านล้านเนี่ย มันเป็นเงินกู้ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ400,000 ล้านที่กระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยประเทศเราเนี่ยนะครับ หมดแล้วนะครับกู้มากกว่านี้ไม่ได้นะครับก็ต้องขอฝากนะครับว่าให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็อันไหนที่เป็นข้อท้วงติงที่จะเป็นประโยชน์ต่อ ภาคธุรกิจนะครับเกี่ยวกับการ ด้านธุรกิจบริษัทต่างๆนะครับที่ผมได้อภิปรายไปก็ขอฝากท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาลได้นำไปเป็นข้อสังเกตนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดคือความปรารถนาดีต่อบ้านเมืองขอขอบคุณครับท่านประธาน